มากันแล้วครับกับตัวใหม่โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยทุกคนดูนี่สิ ว่าแต่เดี๋ยวนะ พวกแกจะสนใจ TV MAN อะไรขนาดนั้นเนี่ยเราจะรีวิวตัวอื่นก่อนนะ
เอ้า นี่มัน TV MAN ตัวดังเลยนะบอกไว้ก่อนเลย
ก็แต่ว่าดูมันทีวีซ่าไปแล้วอ่ะฉันจะดูช่องอื่นไม่ได้เลยเหรอเนี่ยฉันจะดูพวก
ทีวีซ่าเหรอฮะนี่ทีวีซ่ามันก็ต้องตบทีวีอย่างเงี้ยตบเข้าใจป่ะตบนี่ไง
เนี่ย เดี๋ยว <laughs> นี่
ตบให้มันมีภาพเข้าใจป่ะทีวีแบบเนี้ยรุ่นเก่ามันก็ต้องตบมัน
แล้วถ้าเกิดฉันอยาก จะดูแบบดาบพิฆาตอสูรอย่างเงี้ยดูได้มาตรงเนี้ย
ตบ ตบ
<laughs> กดสิเจ้าบิด
เดี๋ยวปล่อย AV เนี่ยฮะเดี๋ยวก่อนดูข้างหลังเป็นดีเอาสายมาเสียบที่สายเนี่ยสายทีวีเนี่ยฮะ
ไหน สายทีวียังไม่ได้เสียบเลยดูไม่ได้นะครับตอนนี้อ่ะทุกคนนี่เดี๋ยวเรามารีวิวตัวแรกกันก่อนดีกว่าตัวนี้ชื่อว่า
ไม่มี
Projector Man นี่ดูท่าดุกดิกดุกดิกโอ้โยกย้ายสันสะโพกโยกย้าย
แกคิดว่าแกเป็นเดอะแมทริกหรือไงฮะ
ดู <laughs> โยกใหญ่เลยนี่เจ้าหมีตัวนี้คือ Siren Man นี่เป็นยังไงล่ะ
ไปกับไซเลนเฮดฉันเปล่า
Siren Head อีกแล้วแล้วก็ตัวต่อมาก็คือ TV MAN นี่ตัวดังสุดเลย
ทีวีแมนที่ไม่เคยดูได้เพราะว่าซ่า
<laughs> ซาตลอดนะครับ
บอกแล้วไงว่าอย่าซ่าเข้าใจเปล่าอย่าซ่าอย่าซ่าให้มากเข้าใจเปล่า
ใช่ใช่ ต้องมาเจอตัวนี้ดีกว่า
ฮะ
Projector Man ไททันดูตัวเบลเลอร์เลย
ไททัน โอ้โหตัวอะไรเนี่ย
ฉายหนังที่ไหนเนี่ย ฉายหนัง
ภาพยนตร์อะไรเนี่ยฮะม้วนฟิล์มมาเลยเนี่ย
<laughs> แต่ว่ามีอีกตัวหนึ่งเท่กว่าเจ้าหมีนี่เลย Projector Man หุ่นยนต์บอสโอ้โห
นี่แกบัฟมันใช่ไหมฮะเนี่ยดูแกบัฟมันชัดๆเลยเนี่ยดู
ดูตัวสูงมากท่านผู้ชมมีปืนตรงแขนด้วยแล้วข้างหลังมีอะไรอ่ะน่าจะไอพ่นแต่ว่าเอ้ยอันนี้เสียบปลั๊กด้วยเจ้าหมีเจ้าตัวนี้
ไม่ยอมกันจริงๆ
Projector Man อ่ะ
ไหน
เนี่ยเสียบปลั๊กอยู่ข้างหลัง
อย่าปักด้วยเหรอ โอ้โห
นี่ไง
นี่แกเอาหมดเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ Projector Man
ใช่ใช่
มีทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
แต่ว่าตัวนี้ก็เท่เหมือนกันนะเจ้าหมี Siren Man หุ่นยนต์บอสโอ้ โหนี่ลอยได้นะครับ
Oh my god.
แกจะบอก
ตื่นเต้นแล้วอ่ะ
แกจะเอาไอ้พ่นมาแปะแขนแปะขาเป็นไอรอนแมนไม่ได้นะมันช่วยเกินไปเข้าใจเปล่านี่แล้วก็นี่ตรงอะไรเนี่ยจุดเด่นแกไม่มีอะไรเด่นเลยนอกจากเล็บเท้าแกเนี่ยดู
ไอรอนแมน เนี่ยบ ฮะ
เนี่ย
แต่ว่ามันเป็นเหล็กนะหุ่นยนต์ใช่ไหมเนี่ย
มันเป็นเหล็กเนี่ยดูดิแต่นิ้วดูนิ้วเท้ามันเนี่ยดูเนี่ย
ไอรอนแมนชัดๆเลยทุกคน
มาดูนิ้วเท้าก่อนมันซูมนิ้วเท้าตัวนี้ไม่มีจุดเด่นเลยนกเว้นนิ้วเท้าเนี่ยนิ้วเท้าดู
ไหน
นิ้วเท้า
<laughs> นิ้วเท้าทุกคน
ตีเล็บขบพังเลยมา
ไปดูรีวิวตัวแรกกันก่อนดีกว่าปะ เรามาดูตัวแรกกันดีกว่านะครับว่าเจ้า Projector Man เนี่ยจะมีความสามารถแค่ไหนในการสู้กับ skibidi ตัวแบบว่า normal เลยนะครับ beginner เริ่มได้เลย มาไปแล้วปุ๊บอุ้ย
เริ่มเลยเริ่มเลยนี่แน่อะไรเนี่ย
ต่อยไม่มี skill ไม่มี
ดู
skill หนีปุ๊บต่อยไปหนึ่งทีต่อยตบโอ้โหล็อกหลบล็อกหลบ
โอ้
นี่อุ้ย
อ้าว
ท่าอะไรอ่ะอุ้ยดูท่ามันตลกมากเลย
มันก็เหมือนตัวทั่วไปวะเนี่ยดูท่ามันเหมือนลิงเลยอะดูดิเดินเหมือนลิงเลย
โอ้ เดี๋ยวมาเตะ โอ้
เหมือนลิงเลยดูดิ
เดินบนลิงเจ๊ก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 
นี่แกเป็นลิงใช่ไหมเนี่ยฮะ
อุ้ยเจ้าหมี มันแบบว่าสู้ได้แบบสบายๆเลยอ่ะเอาไปละเดี๋ยวไปไหนอ่ะ นี่นายกินกล้วยไหมเจะไปเจ้าต้อยแวน
ไปไหนฮะไปเก็บมะพร้าวไง ไปเก็บมะพร้าวไงฮะ
นี่
เลยฮะ
ลองสักสองตัวมะลองดูมะ
ลองดูดิลองสองตัวนี้มันจะเป็นยังไง
อ่ะ นี่ครับสองตัวนะครับสู้เลยดูนะครับว่าเป็นยังไงเจ้า Projector Man
ดูเลยนี่แน่เป็นยังไง Projector Man ดูเหมือนลิงเลย
ปุ๊บ ปุ๊บตบตบตบเจ้าลิง
ฮู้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 อ้าวลิงลิงไทยลิงเลี่ยงนี่ไง
เจ้าลิง เอา ออกไปแล้วนะครับ
นี่
Projector Man เอาละครับตัวต่อมา Siren Man นะครับมาดูกันนะครับว่าจะโหดกว่า Projector Man หรือเปล่าเพื่อนๆฝากเชียร์กันด้วยนะมาเริ่มเลยสู้กับ skibidi เลยปึ๊บ
ลุย skibidi นี่แหละลุยมันหัวโป่งมันนั่นแหละ
ปึ๊บปึ๊บ ดี เอาเดี๋ยวเชียร์ใครกันแน่เนี่ยเจ้าหมี
ตัวนึงก็เอาหัวโป่งตัวนึงก็เอาเท้าถีบ
เท้าถีบนะครับอุ้ยดันได้
นี่ นี่ เท้าถีบเท้าถีบหน้านี่เอาเท้าถีบหน้า
ดันดันดันอุ้ยหนีไปไหน
ดูเดินเดิน
ปุ๊บถีบอีกถีบอีก
เอาเท้าถีบหน้าดูหน้าหงายเลยเป็นไงล่ะ
อุ้ยเรียบร้อยดู ดู skibidi
นี่ นอนยิ้มเลยทีเดียว
โอ้ นี่ครับนี่คือแบบเป็นท่าถีบนะครับของเจ้า Siren Man นะครับ
ใช่
ฉันว่านะจะให้เจ้า Projector Man เนี่ยกับ Siren Man มาสู้กันดีกว่าเจ้าหมีว่าไงอ่ะ
มาเลยมานี่เบนดี้ไปบังคับตัวนู้นเดี๋ยวฉันบังคับตัวนี้เองมา
ได้จะให้อยู่กันคนละฝั่งกันเลยนะครับดู
มาเลยมาดิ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 มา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 
เจ้าหมีสิงไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็เบนดี้ก็สิงแล้ว ลุยกันเลย
ฮะ โอ้ยถีบหน้ามาดิมา
ปุ๊บเอาแล้ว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 ถีบกันแล้วถีบกันแล้วตบตบอุ้ยจึ๊บจึ๊บถีบ
ถีบ ถีบหน้าเลยมาดิมาถีบหน้าเลยมาดิมา
กระโดดถีบ
ถีบหน้าเลยมาดิมาดิมามา
อุ้ยมี skill มี skill อะไรไม่รู้สักอย่างอุ้ยอุ้ย
นี่จะเอาฮะเจ้าฮะ ถีบหน้า
อุ้ยเจ้าหมีใช้พลัง
พุ่งเลยนี่ไง
ปึ๊บปึ๊บ
ถีบเลย
เออ Siren Man กับ Projector
พลัง เสียงเหรอฮะ นี่ใบนี่ใบเหรอเป็นใบเหรอ
ปึ๊บ ปึ๊บเอาไง อุ้ย อุ้ยตกไปแล้ว
เป็นใบมานานใช่ไหมฮะ
ตกเวทีไปแล้ว
มีลงเวทีเหรอตามดิตามดิรออะไรฮะ
เจ้าลิงตกเวทีไปแล้วตอนนี้ปึ๊บ
ถีบหน้าเลยถีบเลยมาดิ
โอ้โอ้
มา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 
อุ้ยทำไมโหดกันจัง
นี่เลยตบตบ
ปึ๊บ ปึ๊บ
จิกหูมันจิกหูมันนี่
เดี๋ยวไม่มีใครตีโดนใครเลยตัวมันพุ่งใช่ไหมเจ้าหมีอ้าว
มาดิ ถีบหน้าถีบหน้านี่ไงพุ่งเลยนี่ไง เดินค่อยๆเดินด้วยมามามา
เดะ
ถีบหน้าตบตบ
วิก เขาไม่ใช้พลังเสียงเหรอ
มันไม่รู้มันใช้ยังไงไม่รู้แต่ที่รู้อ่ะใช้เท้าถีบก็พอแล้วถีบ
มาดูตัวนี้กันดีกว่านะครับนี่คือ TV MAN ตัวที่โด่งดังมากๆ
นี่ สัญญาณยังไม่มาอีกเหรอนี่ตบสัญญาณยังไม่มานี่
ตบสัญญานะครับ
ตบสัญญาณมันนี่เนี่ย
นี่ตัวนี้อันตรายมากเจ้าหมีเดี๋ยวดู skill มานะมาสู้กับ skibidi เลยปึ๊บเอาแล้วเอ้ยมันส่องแสงี
ไปเลยไปเลย เด๋ยวมันส่องแสง
ส่องแสงอะไรอ่ะ
มันส่องแสงแสงอุลตราไวโอเลตหรือไงฮะนี่แสงอะไรเนี่ยฮะทีวีเปลี่ยนสีด้วย
ทีวีเปลี่ยนสี เดี๋ยว
มีเททับบี้ปะเนี่ย
มันมึนงง
ฮะ
ตัวนี้มึนงงเลย
ต้องเข้าไปดูในจอเปล่าแบบไม่ขยับ
skill หยุดแน่เลยอ่ะเวลามันส่องแสงแล้วมันหยุดโอ้ยแล้วมันก็ยิ้มหน้ามันเปลี่ยนไป
ใช่ ยิ้มหน้ายิ้มยืนยิ้มเลยนะแหมยืนขำเลยนะแหม
เอ๊ะนี่เจ้าหมีฉันว่า
ยังไงต่อ
ถ้าเกิดเราเอาพวกแบบว่าตัว speaker หรือว่าตัวอื่นมาใช่ปะมันอาจจะหยุดการต่อสู้ก็ได้นะ
ไหนลองดูดิลองดูดิ
เจ้าตัวเนี้ยนี่ครับมาแล้วนะครับอ่ะเราก็สู้กันฟึบ อุ้ย ดูเตะ
โอ้
นี่
มันคือสตันนี่เองเข้าใจแล้ว
มันหยุดแล้วนี่ไง
ตัน
เห็นไหม
ดูนี่ไงมันนี่ไง
เนี่ยนี่แหละมันจะส่องแสงเห็นไหม
มันตีไหมเนี่ยดูมันส่องแสงส่องแสงไม่หยุดเลยดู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 
เนี่ยมันจะหยุด ดู สั่งให้หยุดนะครับ ส่องแสงได้
สั่งให้หยุด
ดูนี่แล้วก็โดนตบ
นี่ไง
ไหนลองเอามาหลายๆตัวซิเจ้า
นี่ไง
skibidi นี่เอาแล้ว
อยู่ไกลส่องแสงไม่ได้ต้องอยู่ใกล้ๆ
ใช่ มันจะส่องไม่ถึงนี่ครับ อ๋อมันมีนี่ไงส่องแล้วทุกตัวหยุด
ทุกตัวหยุดทุกตัวหยุดนี่
นี
หยุ่ดนี่หยุดเหมือนส้มเลย
อ๋อหยุดแล้วกลายเป็นส้มหยุดส้มหยุดหรือส้วมหยุด
ส้มหยุด ส้วมหยุด
<laughs> ส้วมหยุด
นี่มันส้วมหยุดหยุด ส้วมหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ส้วมหยุดหยุด
ส้วมหยุด อ๋อมันสตันไปเลยนี่ไงแล้วสามารถจัดการได้ง่าย
ใช่ ได้ชื่อแล้วตัวนี้เป็นตัวส้วมหยุดแล้วกัน
ตัวส้วมหยุด
ส้วมหยุด
TV MAN ส้วมหยุดนะครับ
หยุด
นี่หยุดแล้ว
หยุดฉันบอกให้แกหยุดหยุดหยุด
ดู
หยุดแล้วให้เพื่อนตืบนี่ไง
ใช่ใช่ใช่
ตืบมันนี่
เอาละครับเดี๋ยวเราจะจำลองดูนะครับว่าเอาตัวเนี้ยจะหยุดได้ไหมถ้ามี skibidi เยอะๆนะครับมาเดี๋ยวลองดูเลยฟึบ
ลองดูดิไหนจะหยุดได้ไหมโอ้โหมันหยุดมันหยุดมันหยุด
เอ้ยเอ้ย เอ้ยหยุดได้ นี่ไงมันส่องแสงเรายิ้ม
ส้วมหยุด หยุดเดี๋ยวก่อน
โอ้ยเราตี
นี่
แล้ว
นี่
อุ้ยโอ้
พอมันไม่มีแสงมันก็ไม่หยุดเดี๋ยวดูก่อนนี่นี่ดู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 นี่มันกำลังตีอยู่มันกำลังตีอยู่ใช่พลังแสงใช้ได้นิดเดียวใช่ไหมนี่ไงเพื่อนมาช่วยเพื่อนลุมตืบ
ใช่ใช่ใช่ อ๋อพลังแสงอาจจะใช้ได้นิดเดียว เพื่อนมาช่วยแล้ว เพื่อนมาช่วยแล้วปึ๊บ อ๋อเดี๋ยวคุยอะไรกันเนี่ย <laughs> อ๋อ
นี่ ทำอะไรชนกันเลยฮะแท็กขอแท็กขอฮะ
จัดการเรียบร้อยแล้วนี่ไง
เพลงล็อกเพลงล็อกกี่โมกี่โมต้องแท็กกันเข้าใจเปล่ากี่โมกี่โม
ขอเพลงหน่อยขอเพลงหน่อย
ขอเพลงหน่อยขอเพลงแท็กหน่อยแท็กนี้แท็กนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่นี่นี่เอาดิเอาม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 าชนะชนะก็ต้องแท็กกันหน่อยนี่
ขอเพลงขอเพลงขอเพลงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ขอเพลงมันหน่อยเออแท็กด้วยแล้วเต้นบี้เข้าไปแท็กกันกูเร็ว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 
เร็วเร็วแท็กแท็กเร็ว แทงเร็วแทงเร็ว
ลุกแท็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 กให้หมดนี่แหละมาดิมาดิลุกลุกมาดิมาดิมาดิโอ้โหชาวล็อกนี่หว่าเนี่ยชาวล็อกมาดิชาวล็อกก่อนชาวล็อกมาดิมาไปชาวล็อกชาวล็อก
ตะลุมบอลเร็วตะลุมบอลตะลุมบอล โอ้โห มาเจอตัวนี้ดีกว่า Projector Man Titan นะครับมากระทืบเจ้า Skibidi เลยเปิดไปแล้วเปิดเฮ้ยใช้อะไรอ่ะ
อ่ะโปรเจคเตอร์แบร์ไททันมาเลย มามามานี่ไง หัวมันหัวหมูนี่ไงต่อยมันทีละนิดนี่เลยมาดิมาดิ
เดี๋ยวนะตบ ต่อยมีควันด้วยมีควันออกมาเอ้า
มาดิโอ้โหปิวเลย
เดี๋ยว
เอาตัวต่อไปมานี่เป็นดี้เรา
มาแล้วตัวระเบิด
ให้จบนี่ไงนี่ไงเอาแล้วเปิดเหรอฮะ
ฟืดฟืด ยังไม่มี skill นะครับ เฮ้ยยังไม่มี skill
โอ้โห ยังไม่มี skill นี่ใช้มือต่อยอย่างเดียวนี่น้องชายแค่มือก็โหดได้
เฮ้ยจะ ใช่ โอ้แต่มันโหดนะ พละกำลังพละกำลัง
นี่ไง มาเลยนี่ไงมาใช้พละกำลังต่อยอย่างเดียว
ปึ๊บ ใช่เน้นพลังนะครับคล้ายๆ
นี่ไง
The Hulk
โอบังก้าอ๋อโอบังก้าอ๋อฮะ
เอิร์ธ โอบาก้าอ้าว
นี่เอา โอบังก้าชนะ
ไปแล้วนะครับ เจ้า Projector Man Titan จะใช้พละกำลังอย่างเดียวนะครับไม่มี skill ใช่ไหมเจ้าหมี
ใช่ไม่มี skill จะดูท่ามันดิ
เป็น หมดความขลังเลย เอาละครับนี่คือ Projector Man หุ่นยนต์นะครับบอสนะครับเอาบอสกับบอสมาปะทะกันดูซิว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะพวกเราว้าว
ไอ้ศึกช้างล้มช้างมาเลยมาช้างชนช้างตีกันเลยโอ้โหมันมากเลยนี่แน่
อ๋อมา ยิงเลเซอร์ไปก่อนเจ้าบอส G-Man ปึ๊บแต่ Projector Man ก็ต่อย
นี่แน่ตบ ตบนี่แน่เข้าไปอยู่ในชักโครกก็ตบนี่แน่
มีท่าอื่นไหม วืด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 
ไม่มีท่าอะไรบ้างเนี่ย
มีท่าอื่นไหม วืด
ไม่มีท่าอะไรนอกจากวิ่งไปตบนี่แน่
รู้สึกจะไม่มี เรามีไอพ่นไหมไม่มีเรียบร้อย
ไม่ มีอะไรทั้งนั้นใช้พละกำลังล้วนๆนี่
หรือว่าต้องลงข้างล่าง ลงข้างล่างไหม
จะเอาเหรอฮะนี่แน่ฮะจะเอาเหรอนี่แน่ตบเลย
ฟืด ฟืดฟืดอุ้ย ยังไม่มี skill
ตบ
เฮ้ยยังไม่มี skill ต่อยอย่างเดียว
นะ นี่แน่ นี่แน่
นี่เราเอามันลงข้างล่างแล้วอยู่ไกลๆมะทุกคน
มีแค่ปืน
ลองดูมาสู้กันข้างล่างนะครับว่าเจ้า Projector Man จะใช้ skill อะไรไหมไปเลย
มาลองดูเลยมาเลยไปเลยนี่แน่วิ่งชน
วิ่งกระโดดโอ้โหกระโดดได้ไกล
โอ้ กระโดด ชนนี่แน่ตบ
ฟึบ
ตบ
ฟึบ
นี่แน่
เอ้ยเอ้ยเอาไว้ต่อต่อยเตะเตะ
ตบ ตบ เอายังไงเนี่ยยังไงเนี่ย
ไม่มี skill นะครับตัวนี้
นี่แน่ เดินอย่างหล่อเลยดูดิ
เป็นอันว่า เรารู้กันแล้วนะครับมันจะไม่มี skill อะไรนะครับ
ตัวใหญ่อย่างเดียวแต่ไม่มีอะไรเลยนะแกฮะ
นี่เจ้าบีบีนะ
คิดว่าเท่เหรอ
ไว้ห้องนอนเราสามารถดูโปรเจคเตอร์ดูหนังอะไรได้เลยนะ Netflix อะไรอย่างเงี้ยดูการ์ตูนได้หมดเลย
ไม่รู้ใช้โอเลต
ใช้ OLED <laughs> อ่ะลองให้มาเจอกับ Skibidi Rocket ดูนะครับ ดูซิว่าจะสู้ได้ไหม Siren Man
ไปดูสิโอ้โห
ปล่อยแล้วบินอุ้ยบินได้
โอ้โหบินแบบดูเท่เลยดูดิกลางอากาศเลย
อุ้ยบินกลางอากาศ โอ้โห
สุดยอดเลยดูดิโอ้โหู
ตีต มบิน
โหดมากโหดมากดูบินบินบิน
ว้าว
ว้าวโอ้โห
นี่แน่กลางอากาศนะครับ
ปีกกลางอากาศดู
กลางอากาศ
ระเบิดกลางอากาศไปเลยดูดิ
โอ้โห
ว้าว
เอา เฮ้ยเซลฟี่เร็วมาถ่ายรูปกันเร็ว ดูท่ามัน
เร็วๆถ่ายรูปเร็วดูท่ามัน
เข้ามาเร็ว ดูท่ามันเร็ว
นี่ทำอะไรเนี่ยฮะ กระสุนแบบ The Matrix หรอฮะ
หลบแล้วดีหลบ
ลบกระสุนแบบ The Matrix ยกขึ้นด้วย
หลบหลบหลบดีดูด
นี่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 อุ้ยดูลบกระสุนแบบ
ี
The Matrix
แต่ตลกเท้ามันนะจะไปว่ายน้ำที่ไหนเนี่ยนี่มันเท้ากบนี่
หน่อย
เอาละครับครั้งนี้เนี่ยเป็นศึกตัดสินนะครับระหว่าง Projector Man กับ Siren Man นะครับว่าดูฝั่งไหนจะเป็นฝั่งชนะนะเอาโอ้ยถอยหลังโอ้ยถอยหลังไหน
นี่ดูท่าเดิน นี่ moonwalk moonwalk นี่
ถอยหลังขอเพลงมา
ดึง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  ดึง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 
ดึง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 ดู Siren Man โอ้โห
นี่ moonwalk ตึงตึง
โอ้ อะไรเนี่ย
ตึง ตึงเป็นไงนอกจากบินได้ก็ moonwalk ได้แล้วเนี่ยดูปุ๊บตึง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 
ไหนขออีกรอบขออีกรอบ ขออีกรอบ โอ้โห โอ้โหโอ้โห นี่จะมาเต้นเพลงหรือว่าจะมาสู้กันแน่เนี่ย
ไง นี่ตึงตึง
โอ้ Projector Man งงแล้วล่ะดูมัน
ไหน ทำไม่ได้อะดิโถ่เอ้ยทำไม่ได้ดิเออไม่มีน้ำยาเลย
ไหนลองสู้กันสิ ไหนลองสู้กันดิ
นี่ moonwalk โชว์ตึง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 
สู้กันเลย
ตึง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 นี่จะเอาเหรอนี่เนี่ยพุ่งเลยมาดีมาดีมาดีนี่ฉันติดไอพ่นเลย
จัดการมัน ฮึบ ฮึบฮึบ โอ้โหหนี บิน บินหนี
ติดไอพ่นมาก่อนไม่ใจล่ะนี่นี่เดนี่เด
โอ้ยบินได้ไงเนี่ยบินแบบโหดมาก
นี่นี่บินนี่เดโฉบเลยโฉบโฉบนี่เดทีบทีบทีบนี่เดทีบนี่
โอ้โห ดู
ทีบไปนะนี่นี่มาดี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 นี่ moonwalk โชว์ด้วยมาดีมาดีมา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 ตีกันไม่โดนเลยดูดีมาดีมาดี
นี่ โอ้โห เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดมากๆทุกคน
มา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  มา
นี
นี่เด่ นี่เดมาดิ
ฉันว่านะ สู้กันไปกันมาเลยไม่มีทางชนะแน่เลย
นี ตีเข่า นี่เน่ตีเข่าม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 านี่เน่มาดีออก
ดูชอบตัวไหนก็โหวตกันได้นะครับ
นี่ มาดีมาดี
ปล่อยให้เขาต่อสู้กันไปนะครับพี่ต่อตอร์ปิโดขอปิดคลิปแล้วบ๊ายบาย
นี่นี่มาดีจะเอาเหรอ นี่เน่กระโดดนี่กระโดดถีบ
ไปละ อ่ะอันนี้เจ้าหมีบอกว่าอะไรนะจะแถมเหรอแถมให้คนดูเหรอ
แถมให้คนดูเดี๋ยวดูแล้วกัน
อ่ะไหนดูสิ
นี่คือ ลอยกับดาวอากาศนี่
ว้า วโอ้หมุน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  เอาแล้วบินไปไหนอะ
ก็หอไปดู
บินไปไหนอะ
บินแล้วนี่เน่
โอ้ยลอยอีก
วิ
นี่
ว
อ๋อโอ้ยลอยอีก
นี่
หมุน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 วิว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 
นี่
นี่ครับแถมนะครับ end credit นะครับ
นี่เน่
ใครมาดูตอนท้ายก็จะเห็นนะครับ
บินโฉบ วิว
เจ้าหมีสนุกไว้น่ะเล่นอยู่คนเดียวเลย
ลองมาติดปีกแบบฉันดูบ้างสิจะได้รู้ว่ามันสนุกขนาดไหน
โอเคปล่อยให้เจ้าหมีเล่นคนเดียวนะครับไปละ